สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ CarcamStore Thailand ค่ะ วันนี้นะคะแนนก็จะมาแนะนำชุดกล้องบันทึกหน้าหลังคุณภาพสูง ติดกับรถยนต์ Mercedes-Benz C สองร้อย คันนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งได้เลือกเป็นชุดกล้องบันทึกหน้าหลังตัวใหม่ล่าสุดจากเกาหลี นั่นก็คือเจ้ากล้อง GNET G-ON ค่ะ ซึ่งจุดเด่นของกล้องรุ่นนี้นะคะ มีดีไซน์เป็นแบบแนบกับกระจกนะคะ ติดตั้งแล้วก็ลงตัวแล้วก็สวยงามกับรถ Mercedes-Benz อย่างแน่นอนค่ะ ยังประกอบด้วยตัว iRoad Power Pack นะคะ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ หกพันแปดร้อย เอ็ม เอ รองรับการบันทึกขณะจอดได้ยาวนานสูงถึงถึง สามสิบเจ็ด ชั่วโมง โดยที่ไม่มีการใช้ไฟจากรถเราเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ ส่วนรายละเอียดตัวกล้องและก็รายละเอียดตัวแบตเตอรี่เสริมเพิ่มเติม เดี๋ยวแนนจะทิ้งลิงก์ไว้ตามด้านล่างเลยนะคะ ส่วนการติดตั้งตัวกล้องและตัวแบตเตอรี่เสริมจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวแนนพาไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการติดตั้งกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งตัวกล้องแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เสริมเลย ตัวกล้องหน้านะคะ เราจะติดไว้เยื้องด้านซ้ายนะคะ เพื่อให้ไม่บดบังทัศนวิสัยเวลาเราขับขี่ ส่วนตัวกล้องหลังนะคะ เราจะติดไว้ด้านบนสุดของกระจกด้านหลัง และที่สำคัญตัวแบตเตอรี่เสริมของเรานะคะสำหรับ Mercedes-Benz C สองร้อย คันนี้ เราสามารถติดตั้งแล้วก็วางแบตเตอรี่เสริมไว้ด้านฝากระโปรงด้านหลังของตัวรถได้เลยค่ะ ทุกอย่างเป็นการติดตั้งแบบเก็บซ่อนสายแยกระบบกับตัวรถ ซึ่งจะไม่ส่งผลใดๆกับตัวรถของคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับชุดแพ็กเกจที่ติดตั้งกับรถ Mercedes-Benz C สองร้อย คันนี้ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้ Mercedes-Benz รุ่นอื่นๆ ก็สามารถติดตั้งชุดแพ็กเกจนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือถ้าเกิดต้องการรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม หรืออยากได้รูปตัวอย่างการติดตั้งเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ตามไลน์แอดด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้แนนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ